ไปเลย อะไรเอามันเอามันต่อยมันต่อยมัน เพื่อน
ดูแบบเอออันนี้ชู
เอาเถอะเพื่อนเออสบายใจเพื่อนสวยเพื่อน
หวานเจี๊ยบ
เออแล้วก็ เนี่ย
Double kill.
หวานเจี๊ยบ
อยู่นี่หวานเจี๊ยบ
มันก็ได้ช่องคิวแต่มันได้คิวโง่
เชี่ยเพื่อนสูตรเก่าอะสูตรเดิม นี่เพิ่มเติมคือ นี่นี่นี่มึงเจอมึงยังเข้ามามึงยังเข้ามา ไอ้เหี้ย
หมู่ก็จะเอ็ดระเบิด เอ็ดระเบิดหมู่กับแบบระบบเอ้ากูจนงงมันยานอีเวอร์เอิญ มันยากเลย โอ้ย
เหี้ยอีนี่เรายิงไปเดียวหูกูเกือบแตก
เฮีย มันมีการขึ้นมาแล้วมัน เออหมู่กะเลยกะกะ
ผมเชื่อใจคุณเพื่อนผมผมรู้คุณคือเดอะคูดที่ปลอมตัวมา
เก็บไอ้บอตี้
เพื่อนโอ้โหเพื่อนตัวกากเลยเพื่อน
โอ้ยเจอหมัวเพ่มัน อันเด็กกูเว้าแล้วนะ มัวมีเทพ
ตัวผู้หญิงเจ็บเราหนูนะ
ขอบคุณนะ
เหี้ยล้างเข้าเข้า ตัวล้าง ใส่ตัวล้างค่ะตัวล้างเพื่อน ดาดาดาขอดูขอดู เพื่อนแหล่งมึงเจ็บเลย นูน่าเจ็บเลยตัวผู้หญิง มันชุบหมูอยู่ เพื่อนเพื่อนมึงเอาหมัดกูเหี้ยเลยว่ะ
หวานเจี๊ยบ
โทรมันก็โทรมันโทรมัน
บ่ตายมาสี่แม่มึงไอ้เหี้ย
เก็บเอาหมดแล้วของเฮาก่อน
มานี่เร็ว หวานเจี๊ยบ
ตู้ เฮีย กูคิดว่ามีแพ้ละ หันใจตาย
That's right. I'm the game.